บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 13 นะครับเนาะพฤศจิกายน 66 นะพี่สมาชิกซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำเนาะขอสวัสดีนะพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนานะสมาชิกนะครับก็ตามกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมนะจันทร์พุธศุกร์นะครับก็มาเจอกับผมเป็นประจำนะครับแล้วก็ไลฟ์สายด่วนก็ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ไลฟ์ทุกวันในสมาชิกสำหรับใครจะเข้าบ้านก็ทัก ID Line AT789 ได้เลยใครไม่อยากตกขบวนเนาะนะครับอ่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีนะครับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนี่ยโอ้โหในสมาชิกนะครับเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนะครับ แนวทางผมนี่ เจาะไม่ถึงในสมาชิกนะครับหลบทางให้แนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับสลับในทางเลขธูปไอ้ไข่งวดที่ผ่านมาเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาสิสลับลาวพัฒนาเพราะผมจุดเลขธูปจันทร์พุธศุกร์เหมือนกันที่มีแนวทางลาวพัฒนาผมก็จะจุดแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ให้ด้วยเนาะนะครับเลขธูปไอ้ไข่อาทิตย์ที่ผ่านมานะเก็บหมดเลยนะครับ3วันติดเลยนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเข้า3วันรวด3วันติดปังมากมายสำหรับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับเนาะนะครับแต่ในทางสูตรผมเนี่ย ก็มาในตัวเด่นอยู่แต่จับเจาะไม่ถึงนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหนะครับ น่าเสียดายมากแต่สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ยังเดินดีต่อเนื่องนะ6-7 งวดเลยนะครับสำหรับในตัวเด่นผมนะครับ6งวดติดเลยนะครับงวดนี้น่าจะงวดที่7นะดูดิว่าเป็นอย่างไรสำหรับลาวพัฒนาผมนะสมาชิกพูดคุยไปก่อนว่าจะมาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่ะนะครับดูคำเตือนกันก่อนเนาะแล้วก็ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางลาวพัฒนานะตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเป็นเพียงแนวทางประกอบกับผลลาวพัฒนานะครับเนาะอ่ะนะครับ มาดูงวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะแล้วค่อยว่าไปสรุป ให้แนวทางงวดนี้กันไปสรุปผลงวดที่ผ่านมาก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับ งวดที่ผ่านมาผมให้4กับ8นะสมาชิกผมให้4กับ8นะครับโอ้โหนะครับเนาะมาไหมนะครับเนาะสรุปผลนะ08 08 79นะ08 08 79นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับที่ตัววงสีแดงๆนะคือผมเน้นนะครับ เน้น4รอง8นะหน้าไลฟ์สดนะสมาชิกนะครับหลังอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมเน้นตัว1ไปออกตัว1นะสมาชิกนะแต่ก็มาในทางสูตรนั่นแหละนะถ้าใครไหวตัวทันนะครับ ผมก็พูดอยู่ว่าผมเน้นตัว1นะครับส่วนมากจะบอกตัว1นะเวลาผมเน้นนะผมก็ยังเน้นให้พี่สมาชิกก็ให้ผมเน้นนะครับผมก็เน้นให้นะครับเนาะแต่ว่า เน้นที่4นะแต่ไปออกที่8นะครับ ตัวรองเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ ผมเด่นที่4งวดที่ผ่านมานะครับก็มาออก 08 นะสมาชิกนะแต่ในนี้ผมจับไม่ถึงนะครับในนี้ผมจับไม่ถึง81 82 83 เลยนะสมาชิกนะครับถ้าใครนำ4ตัวเนี่ยนะครับมาจับ เรียกอะไรจับใส่กันแล้วก็จะมา08อยู่นะครับ สรุปก็คือมาในตัวเด่นนะสมาชิกมาที่8นะครับยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะครับสำหรับแนวทาง สูตรผมนะยังไม่หลุดนะครับ6-7 งวดได้ละนะครับเนาะนะครับน่าจะ6งวดได้ละนะครับยังไม่หลุดนะ6-7 งวดได้ละนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ กำลังวันมาไหมยังไม่มามา1ตัวนะครับมาเฉยเลยนะครับเนาะมาที่9เนาะกำลังวันมาที่9เนาะนะครับกำลังวันศุกร์นะปกติไม่มา2งวดละเริ่มโผล่มาแล้วนะครับเนาะนะครับแต่มา79เนาะในนี้ไม่มีนะสมาชิกมาดูสายด่วนเลยนะครับเนาะมาดูสายด่วนนะ สายด่วนงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับก็อธิบายเหมือนเดิมเวลาผมให้สายด่วนผมก็อธิบายเหมือนเดิมว่า ผมให้6ตัวเนาะสลับไปทางสายด่วน4 6 8 แล้วก็0 3 7นะครับผมให้6ตัวแต่ผมไม่จับคู่ให้นะครับวิธีที่ปลอดภัยคือจับข้ามฝั่งเนี่ยจะมา2ตัว3ตัวนะผมก็จะอธิบายอย่างนี้สำหรับในทางสายด่วนงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับถ้าจับข้ามฝั่งเนี่ยก็จะมา0880นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ0880นี่ถือว่า ในชุด2ตัวข้างหน้าก็ใน6ตัวก็มาเหมือนกันนะสำหรับที่สมาชิกที่อยู่ฝั่งโขงนะครับก็จะนะครับ2ตัวในชุด6ตัวนะเนี่ยนะครับ0880เนี่ยนะครับเนาะนะครับ เนี่ย นะครับ ถ้าเจอข้ามฝั่งเนี่ยนะอันนี้สายด่วนนะครับไม่เกี่ยวกับในทางสูตรในทางสูตรก็มาที่8เดือนที่8เนาะนะครับจับข้ามฝั่งเนี่ยก็มา08นะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีพี่สมาชิกผู้โชคดีนะครับผมก็จะอธิบายอยู่เสมอนะสมาชิกห้ามงงนะว่าสายด่วนมันจับคู่ยังไงมันอยู่คนละฝั่ง ผมจะอธิบายอย่างนี้สำหรับสายด่วนผมนะผมจะอธิบายว่า เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาข้ามฝั่งเนี่ยจับคู่ข้ามฝั่งเนี่ยเขาจะมา2ตัว3ตัวนี่มาบ่อยนะผมจะอธิบายอย่างนี้เนาะวิธีที่ปลอดภัยก็คือจับข้ามฝั่งเนี่ยเขาจะมา2ตัว3ตัวบ่อยก็คือสายวินนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะนะครับพี่สมาชิกเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางสายด่วนผมนะครับมาที่08008เนาะนะครับมีพี่สมาชิกผู้โชคดีนะสำหรับงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อเนาะครับสำหรับแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาก็ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะสมาชิกนะครับเนาะอันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะสมาชิกนะครับเนาะทำเต็มที่แล้วก็ยัง นะครับข้ามฝั่งยังมาอยู่นะครับเนาะนะครับแต่ มาที่7ด้วยนะเนาะนะครับ7ก็มาแต่ว่ามันจับคู่ไม่เข้าเนาะนะครับอันนี้มันที่มาที่7ด้วยนะสำหรับสายด่วนผมนะสมาชิก นะครับ จะว่าไปแล้วมันก็มา7นะอันนี้ก็7เนาะนะครับแต่ว่านี่6 6เป็นถ้าตี6เป็น9เนี่ยถ้าเป็นกลับหัวเป็น9เนี่ยก็จะมาเหมือนกันนะครับนี่นะสมาชิกเนาะ นะครับถ้าเกิดว่าให้อย่างนี้แล้วถ้าเกิดพี่สมาชิกไหวตัวทันเนาะนะครับ ตี6เป็น9นี่ก็จะมาที่7 9เหมือนกันนะครับเพราะผมจะให้ก็จะให้ระวังเฉพาะ6กับ9เนาะในทางผมเนี่ยนะชุดนี้เนาะนะครับอ่ะนะครับว่าไปแล้วก็จะเหมือนการแก้ตัวนะเอาโอเคนะครับผ่านไปแล้วผ่านไปเนาะนะครับก็งวดนี้ก็ตามกันต่อสลับแนวทางลาวพัฒนาผมนะครับพี่สมาชิกงวดนี้ผมขอปรับสูตรนะพี่สมาชิกนะปรับสูตรนะสลับแนวทางลาวพัฒนางวดนี้นะครับ นะครับถามว่าแนวทางเดินดีไหมก็เดินดีอยู่นะแต่เทียบสูตรเทียบเคียงมาอีกนะสมาชิกนะครับว่าดูนี้ว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางงวดนี้เนาะนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะสมาชิกสำหรับ แนวทางงวดนี้เนาะ อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ พัดลมแรงนิดหนึ่ง ลาวพัฒนาเนาะนะครับ นี่เป็นสูตรเป็นแนวทางนะสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อชื่นชอบแคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับ ลาว นาวันที่13เด้อ ทับ11ทับ66นะสำหรับรัฐบาลไทยนะลืมไปรัฐบาลไทยผมวางโค้งสุดท้ายให้เลยเด้อสมาชิกนะครับถ้าใครที่ชอบแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยหรือจะ พี่ๆสมาชิกดูคลิปนี้ให้จบไปท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะปัก end screen ไว้ให้ก็ได้เนาะนะครับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสรุปให้แล้วนะครับ <coughs> เด่นนะครับ เด่นวันนี้นะผมให้ตัวนี้นะสมาชิกนะครับ9กับ0เด้อนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือมาสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับงวดที่ผ่านมา6 7งวดแล้วนะครับสายวิ่งสายรูดนี่ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่มา1ตัวนะครับเนาะนะครับ9กับ0 0กับ9ตัวนี้จะลงไหมสลับงวดนี้ต้องมาลุ้นมาตามกันนะครับแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นจะพูดเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นนะ2เด่นตัวเด่นเด่น2ตัวนะนี่เลยนะครับเนาะอ่ะนี่จับคู่ในตัวนี้เลย90นะครับแล้วก็91นะแล้วก็92นะครับ03นะครับ04นะแล้วก็05นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะสมาชิกสำหรับวันนี้เนาะระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับสำหรับ ในรอบวันจันทร์เพราะว่าแนวทางผมพี่น้องลงนะระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลก็9 9กับ0 0เขียนไม่ได้เผื่อ <laughs> แนวทางเบิ้ลเลยผมเขียนเนี่ย เขียนปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูเน้นให้นะสมาชิกแล้วค่อยมาเน้นให้นะสำหรับในตัวเด่นนะครับผม เน้น2ตัวเนาะนะครับอ่ะมาดูในตัวเน้นผมเลยแล้วกันนะสมาชิกสำหรับในตัวเน้นนะจับคู่เด่น2ตัวก็มี90 91 92นะครับ03 04แล้วก็05ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยนะครับ นี่เลยนะ90นะครับเน้นให้90เลยนะตัวเด่นเลยนะสมาชิกนะครับแล้วก็90 09เลยนะแล้วก็0440นะครับเนาะนะครับถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้นะระวัง6กับ9ด้วยนะครับเนาะระวัง6กับ9ด้วยนะครับเพราะบางครั้งเขาจะมากลับหัวผมเอาเฉพาะตัวเน้นนะเน้นเฉพาะตัวเน้นนะครับกลับหัวให้เฉพาะตัวเน้นนะครับถ้าพี่มีสมาชิกมีกำลังก็ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับ ในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับเนาะเอาในตัวเด่นเลยนะครับเน้นตัวเด่นให้เลยสำหรับงวดนี้นะครับขอให้มาขอให้มานะสมาชิกนะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ 3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ เขียนปากกาสีแดงก่อนค่อยเขียน ใจร่มๆใจร่มๆนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับมาดูชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรกเลยนะครับเนาะ190นะ190แล้วก็405นะครับ405แล้วก็1นะครับ92นะสลับในชุด3ตัวเด่นผมนะสมาชิกชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับสำหรับในงวดนี้เนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสมาชิกนะครับ อันนี้ไว้เขียนกำลังวันนะครับอันนี้ไว้เขียนกำลังวันนะครับ กำลังวันผมจะไว้เขียนตอนหน้าไลฟ์สดนะพี่สมาชิกนะถ้าใครชื่นชอบเลขกำลังวันก็อย่าลืมมาติดตามรับชมเนาะนะครับ ก็มาอยู่นะสำหรับเด่นกำลังวันเราค่อยมาคุยกันเอาไว้พูดคุยกันนะครับเนาะนะครับ นะครับลาวพัฒนาผมประจำวันที่13นะครับ9กับ0 0กับ9นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับสลับงวดนี้เนาะชอบแคปไว้จดไว้แล้วก็2ตัวเด่นก็มี90 91 92 03 04แล้วก็05นะสมาชิกผมเน้นให้90กับ04นะสมาชิก90กับ04นะครับจะชอบแคปไว้จดไว้นะสมาชิกนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะพี่น้องลงระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะสำหรับงวดนี้เพราะว่าพี่น้องผมลงนะครับในทางผมติดเบิ้ลนะแล้วก็3ตัวเด่นก็มี190 405แล้วก็192นะสมาชิกก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมเนาะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเลยนะครับระวัง6กับ9ด้วยนะสมาชิกนะครับสำหรับงวดนี้เนาะสำหรับแนวทางสายด่วนก็19 นาฬิกานะครับเจอกันที่หน้าไลฟ์สดเหมือนเดิมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับแนวทางสายด่วนเนาะรัฐบาลไทยก็ลงคลิปมาให้เลยพี่สมาชิกนะครับเนาะอย่าลืมไปติดตามโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยด้วยนะครับ แล้วก็ ใครจะเข้าบ้านก็ทัก ID ไลน์ AT7789 หรือจะเข้าตอนผมไลฟ์สดก็ได้นะสมาชิกนะครับสำหรับ ใครพี่สมาชิกที่จะเข้าบ้านไปลุ้นแนวทางปังๆกันในบ้านนะครับรอบเช้ายันรอบดึกเลยนะครับเนาะนะครับมีหลากหลายแนวทางนะครับจะชอบก็เข้าฟรีนะครับผมเนาะนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเนาะแล้วก็สายด่วนด้วยนะพี่สมาชิกเย็นนี้เดี๋ยวสายด่วนก็มาลุ้นกันแล้วก็จะเขียนเด่นกับรางวัลให้ด้วยนะครับแล้วก็ มา วิเคราะห์กันกับแนวทางเราฮานอยด้วยนะครับว่าพวกนี้ว่าจะมีเบิ้ลหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับฮานอยในรอบวันที่13นะต้องในรอบวันจันทร์ต้องมาลุ้นกันนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้บางทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อเนาะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดสำหรับแนวทางผมนะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสมาชิกนะครับก็ขอให้โชคดีกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่13นะครับเนาะซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะขอให้มาขอให้มานะสมาชิกนะครับเนาะใครที่ชอบในทางยูทูบไปใครก็อย่าลืมไปติดตามนะครับงวดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเก็บเรียบหมดเลยสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะเลขธูปไปไข่เอาไปหมดเลยนะครับพี่สมาชิก3งวดติดสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาปังไม่ไหวปังมากมายใครไม่อยากพลาดก็ไปรอในบ้านเด้อพี่สมาชิกจะได้ไม่ตกขบวนเนาะนะครับ ไปเจอกับผมที่ต่อไปช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับโชคดีกันทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the